ระยะนี้ก็เพิ่งฉีดยาคุมหญ้าไป
ครับ
แต่มันเขียวนี่พี่
แหลมใบใหญ่เนี่ยไม่มีที่จะมาเป็นจุดด่างดำเลยนะ
ใส่ ยานี่ปลาชักดิ้นไม่เคยใช้ไม่เป็นอันตรายต่อคนดีมากๆเลยอ่ะชอบตรงที่คนใช้เราปลอดภัยอ่ะถ้ายาหนอนยังไม่ซื้อมาใส่ไปดูขวดไม่มีเลยมีแต่ขวดโสมแดง
มันติดหัวฉีดหัวเฉิดมันไม่ใส่
ไม่มีติดครับไม่มีติดนี่ผมฉีดไปผมก็แนะนำให้เขาฉีดว่าเออแล้วฉีดตัวยาคุมแล้วมันมันมันเขียวดี
ต้นมันจะแข็ง แต่มันฉีดอันนี้ไม่ฉีดอันนี้ขนาดอยู่อยู่หน่อยยังเป็นยังคืนเลยเนี่ย
ไม่ได้ใส่
นะ
ฉีดยาเดียว
โสมแดงเนี่ยนะ
โสมแดง
เขียวได้ขนาดนี้เลย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันน่าเชื่อโอ้มึงมันมาละการนี้วะเกินเหตุเกินผล
มันเต็มต้นเลยไอ้ต้นต้นเล็กผมฉีดมันไม่เคยดกขนาดนี้แต่ฉีดมาไม่เคยเห็นเพราะว่ามันเต็มต้นคนจะบอกว่ามันทำไมออกได้ขนาดนี้มันจะเนียนไงดูมันผิวมันใส อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยไข่มันแทบไม่มีเหลือเลย อย่างเงี้ย
สวย
ลำไยเหรอ
ยาวเป็นแค่นเลย
ลูกนี้ธรรมดานะมันจะคลอดตรงกลางนะอันนี้มันตรงเดเลย
ดูไม่จุดเลยใช่ไหมเนี่ยฉีดตัวนี้ปั๊บมันแตกขึ้นมาเลย
อ๋อดกจนต้นหักไปเลย วิธีการดูพริกก็คือต้องนั่งยองๆดูอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะได้เห็น
ครบแล้วอ่ะ มันครบทุกส่วนที่ว่ามะม่วงต้องการอ่ะ
ดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดี เดี๋ยวไม่ดีไปบอกพวกว่าดีพวกก็ด่าอยู่
นาก็ข้ามเนี่ย ฉีดหนอนตีห้าเที่ยวนะผมไม่ได้ฉีดเลยอ่ะ
ไม่ได้ฉีดแล้วของเราฉีดนานี้นะแล้วเอามาตากกับผิดเป็นไกลเลยแล้วไม่มีเม็ดรีบแล้วเป่งเป่งอ้วนอ้วน
เจ๊ก็ชอบนะความชื้นมันก็ดีนะ
โกหกทำไมโกหกก็ได้อะไรขึ้นมาล่ะ
มันมั่นใจแล้วสองเที่ยวมั่นใจแล้ว
ก่อนลูกไม่สวยนะนี่ มั่งหัวแหลมหัวแหลมตูดแหลมอะไรก็ไม่รู้ยุ่งเหยิงไปหมดเออฉีดยานี่พวกมันสวยเสมอทะลังเช้าขึ้นมานี่ทะลัง เอาไม่ทันที่พักบ่ายโอ้โหลูกใหญ่เหลือเกิน
อยู่เนี่ยแม่แม่ชอบใจลูกโตขึ้นเลย จะตัดออกชอบโอ้ยเป็นที่ เป็นทุกกิ่งเลย
แล้วปกติเขาจะอยู่แค่นี้พอโตเข้ามากๆมันจะดันออกมาเลย จะเป็นฝักที่แน่นมากโตสมบูรณ์นะ
เต็มคักละหนูโอ้ยโอ้ย ขายท่านบ่เลย
เรื่องดกก็ไม่ต้องห่วงเลย แต่รู้สึกปีนี้ขวดยืดเยอะ ยาวคนถ้าห่ออย่างเงี้ยถ้าไม่ดีเราล่วงน่าดูนะเนี่ยยาตัวนี้ดังแน่ๆทีนี้ก็ใช้ตัวนี้แล้ว
ก็ทุกทีก่อนจะเก็บนี่เชื้อรากินไปครึ่งหนึ่งแล้วครับผิวมันสวยอะพี่ ผิวมันเนียนแต่พอใช้ ยาตัวนี้ไปปุ๊บมันโตพร้อมกันเราสามารถแต่งทีเดียวเสร็จเลยครับข้างในเนื้อมันแน่นดีพี่แล้วเนื้อมันละเอียด
อร่อย เลี้ยงมันอะสมบูรณ์แล้วออกมาลูกผิวมันจะสวยมันจะ
ร่างขึ้นมือเต่านี่
อุ้ย
ตัวโตขึ้นมาอีกนะผมมาสิเป็นพอโสมแรงนะครับผมกล้าท่าเลยครับ
มองไปตรงไหนมีแต่ลูก เป็นก้อนเลยเนี่ย
ของผมจากที่เคย อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ปกติมันดกขนาดนี้ไหมครับ
จะเป็นอะไร
แล้วมีใครมาดูสวนพ่อบ้างไหม
ผมเขาก็มีคนมาขโมยดูเรื่อย
เนี่ยความยาวของช่อนี่พอดีฮะมันจะสวย
เป็นคืบเลยเหรอ
เป็นคืบฮะไฟฟื้น
อ๋อเหรอ
จากที่จะตายจะตายนะฮะไฟผมฟื้นอ่ะฉีดเพื่อลองดูมันจะฟื้นมันหรือไม่ฟื้นนะฮะมันเพราะว่ามันมันมันโซหมดแล้วมันจะตายหมดแล้ว นะฮะ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยครับดูสิครับเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนไปไปเยอะเลยเนี่ยฉีดประมาณสามครั้งคือขนก็ดีขึ้น
พอใช้แล้วมันจะมันจะแห้ง
เนื้อหนา
เนื้อหนา
อันนี้อันนี้สงที่ที่ที่ฉีดง้อนะครับนี่แหละนี่แหละ
ไม่มีออกเลยเนี่ย
เหรอ
เนี่ยมันพอสมแดงเนี่ยถึงออกมาตอนแรกผมว่าไม่มีออกแล้ว
ยา
คือมันสิขึ้นพิษกันเนี่ยนะต้นมันสีร่ำมันสีสักลากขึ้นเลยนะมันสีขึ้นเลย
นี่นี่มันแข็งเลยมันเด้งเลยแหละเตี้ยเอาขึ้นรถพอสว่างหน่อยมาดูมันบวชแล้ว
ง่ายในการใช้สะดวก
สะดวกด้วยนะ
แล้วก็ถูกกระตัง
ร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงคุณภาพคุ้มค่าเหนือราคา
แดงสกัดจัดมาให้พันธุ์พืชไทยเป็นสมุนไพรที่ทำให้พืชแข็งแรงโสมแดงสกัดเพื่อพันธุ์พืชทุกๆแห่งแค่เติมโสมแดงต้นไม้งอกงามไปหมด
อาหารชูกำลังพืช